ตั้งเลยเนี่ยยังไม่เสร็จเดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทำให้ที่เขาประกาศมาครบ 100 วันมันก็จะทำให้อย่างนั้นเลยมาดูครับ
พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาพิษณุโลก อัญเชิญพระฉายาลักษณ์และพระสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หลายหมื่นภาพ มาแสดงให้พสกนิกรทั่วประเทศ ได้ชื่นชมพระบารมี ตลอดปีช่วงไว้ทุกข์ ภายหลังจากสำนักพระราชวังออกประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ 93 เมื่อเวลา 21 นาฬิกา 21 นาที ของวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา 37/4 หมู่ 4 ซอยขุนทิพย์ ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก โดยนายบัญชา วาจาสุวรรณ เจ้าของพิพิธภัณฑ์ ได้อัญเชิญพระฉายาลักษณ์ และพระสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หลายหมื่นภาพ ที่เก็บไว้มานานหลายสิบปี มาจัดแสดงให้พสกนิกรทั่วประเทศ ได้ชื่นชมพระบารมี และถวายความอาลัย โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะเปิดให้ชมฟรีตลอดปี ในช่วงของการไว้ทุกข์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยพระฉายาลักษณ์ที่เก็บไว้มีมากมายหลายหมื่นภาพ ทั้งพระสาทิสลักษณ์ขนาดใหญ่ จากช่างวาดท้องถิ่นในจังหวัดพิษณุโลก พระฉายาลักษณ์แกนเสด็จพระราชดำเนินมา พร้อมกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และที่เสด็จพระราชดำเนินเพียงพระองค์เดียวในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก และจากทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีพระฉายาลักษณ์ที่เก็บรวบรวมจากปฏิทิน จากนิตยสาร หรือแม้แต่พระฉายาลักษณ์ประกอบการศึกษา และยังเก็บรักษาเสื้อพระราชทาน Bike for Mom ที่เคยไปปั่นจักรยานถวาย นำมาแสดงให้ชมด้วย โดยวันนี้เป็นวันที่เพิ่งเริ่มจัดเรียงตามหมวดหมู่ และได้เริ่มสวมชุดสีดำไว้ทุกข์แล้ว เพื่อแสดงความอาลัยถวายตลอด 1 ปี ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระแม่แห่งแผ่นดิน
เก็บไว้ในตอนนี้ก็คือ <coughs> สมัยตามที่ร้านของเก่าอะ แล้วตอนนี้บางคนเขาไม่คิดไง แต่ผมเก็บมานานแล้วไงฮะ ที่มันแบบว่าทำไมถึงได้เก็บอะไรอย่างงี้ครับ หรืออย่างพระองค์สือพระองค์ท่านก็เยอะครับ ผมก็เก็บไว้อย่างเงี้ยคือยังเดี๋ยวจะติดให้หมดเลยให้ครบเลย
ไว้ประจำทุกบ้าน
ใช่ใช่
นี่บ้านทุกบ้านต้องมี
ใช่ครับ
ส่วนท่านใดจะเดินทางมาชื่นชมพระฉายาลักษณ์ และถวายความอาลัย สามารถติดต่อมาได้ที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา โดยนายบัญชา วาจาสุวรรณ โทร 095 321 9613
ษา